ความเสื่อมนั้นหลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระ ท่านสอนไว้ว่า เข้าไปวัดใดก็แล้วแต่ ให้สังเกตดูกันแล้วกัน ถ้ากรรมฐานมันเสื่อมแล้ว ให้พยายามมอง เสื่อมมากน้อยขนาดไหน ก็ให้ดูเอง ถ้าเข้าไปหน้าฤดูฝนจำพวกร่ม วันไหนฝนไม่ตก เกลื่อนอยู่ในศาลา หรือบางทีขี้เกียจเอาไป ตกหรือไม่ตกไม่รู้ ทิ้งเกลื่อน พอถึงเวลาก็วิ่งหากันตาแตก นี่ก็เริ่มแล้ว เริ่มแล้วเนี่ย อันที่สองกาน้ำเวลาเอามาฉัน ไม่ถือมาด้วย เวลาขึ้นไป ไม่ขึ้นไปด้วย มาเก็บผ้าหาใส่แล้ว ก็ฉันเสร็จ แล้วก็ทิ้งเลย เกลื่อนกลาดอยู่ในศาลานั้น คอยสังเกตเถอะ กรรมฐานเสื่อมสุดไป แล้วลงไปแล้ว เริ่มแล้ว แล้วต่อไป ถ้ายิ่งเห็นบาตรเรียงกันอยู่ในศาลาแล้วก็ สวยแล้ว อันนั้นเสื่อม เสื่อมแทบจะไม่เหลือแล้ว ยิ่งถ้าบาตรไม่มีตลบ คว่ำบาตรเกลื่อนกลาด ก็ยิ่งดูไม่ได้ ยิ่งมีตะปูตอกต้นเสา บาตรเกาะเรียงเป็นแถว และก็ไม่เอาเลย ไม่ต้องพูดถึง ความเป็นสมณะนั้น แทบจะไม่มีอะไรเหลือเลยแล้วอันนั้น ถ้าหนึ่งบอกว่าเราเข้าไปวัดใดก็แล้วแต่ หนึ่ง ความสะอาดสะอ้านพื้นที่ ขึ้นมาข้างบนดูหยักใยแมงมุม อันนี้เป็นหลัก ก็จะต้องสังเกต ถ้าพื้นที่สะอาดสะอ้านดี หยักใยแมงมุม ที่สถานที่อยู่ดีสะอาดสะอ้าน ไม่มีอะไรปรากฏ อันนี้เป็นหลักที่ต้องดูอันหนึ่ง เข้ามาในศาลา ไม่มีบาตร ไม่มีกาน้ำ ไม่มีสมณะบริขารทิ้งเกลื่อนกลาด ต่างองค์ต่างก็ถือติดมือไป อันเนี้ย ท่านบอกว่า หมดจดเหลือเกิน ประเสริฐมาก ณ สถานที่นั้น ให้ถือเป็นเพื่อนสหธมิกผู้ปฏิบัติธรรมร่วมกันได้ ถ้าไม่งั้นก็อย่านะ ใช้ไม่ได้ อันนี้ต้องสังเกตเถอะ ของเรานี้เริ่มมากโดยทีเดียว เริ่มมาก มาสังเกตดูบริขารของใช้ ร่มเวลานี้ขนไม่ไหว ผมขนสองเที่ยวแล้วนะ แบกไปไม่ไหว แบกไปเก็บ พอฝนตกก็วิ่งหาตาแตกแหละอันเนี้ย ดูดูแล้วก็รู้สึกชักจะเริ่ม เริ่มแล้ว สมัยก่อนกาน้ำทิ้งเกลื่อนกลาด ไม่ถือติดมือไปด้วย เวลานี้ก็พอดีหน่อย ถือติดไม้ติดมือกันไปบ้าง อันนี้พวกเราต้องรักษา ข้อสังเกตมันต้องไล่จากพวกนี้ไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ห่อผ้าคลองนี้ โอ้โห วินัยนี้รัดกุมเหลือเกิน การรักษาผ้าคลองมีลักษณะยังไง เป็นยังไงนั้น ทำไมถึงจะเว้นได้ เฉพาะมีอานิสงส์พรรษา และเว้นได้เฉพาะอานิสงส์กฐิน ซึ่งสามารถฝากผู้อื่นได้ซะด้วยนะ ฝากผู้อื่นได้ซะด้วย ไม่ใช่เอาไปทิ้งขว้างนะ ฝากเขาได้ซะด้วย ให้เขาเก็บรักษาให้ หากในเมื่อมีความจำเป็นจะไปในสถานที่ที่อาจจะเป็นอันตราย ถึงขนาดนั้น ถ้าไม่อย่างนั้นนะ ไม่มีทาง วินัยนี่แน่ รัดกุมเหลือเกิน พระพุทธเจ้าหวงเหลือเกิน เป็นห่วง เพราะต้องการอยากให้พวกเรารู้จักรักษาของใช้ ให้เรียบร้อย รู้จักมัธยัสถ์ อันนี้เป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ขอให้พยายามกันหน่อย เวลานี้ระเบียบมันชักจะเริ่มเสีย ตลอดเดินเข้ามาก็เห็นพระเณรคุยกัน มองหน้ามองตากันยิ้มมั่ง คุยกันมั่ง จับกลุ่มกันมั่ง เป็นคู่คู่พวกพวก ผมว่ามันเริ่ม เริ่มหนักลงแล้ว สมัยก่อนพวกเราไม่มี เข้ามาก็มาอย่างสงบ นั่งก็นั่งกันอย่างสงบ การไปนั่งมองหน้ามองตากัน หัวเราะยิ้มย่อง หรือการพูดไปคุยกันนั้น รู้สึกพวกเราไม่ปฏิบัติกัน อยากรู้ดี ไปถามหลวงปู่หาน ในยุคสมัยหลวงปู่มั่น เราจะชวนเรียกกัน เฮ้ยเฮ้ยมานี่ ได้บ้างหรือเปล่า สะบัดผ้าปุ๊บ ได้กันบ้างหรือเปล่า แม้แต่เราจะเหลาไม้จิ้มฟัน หรือไม้ชำระ ถามหลวงปู่หานเถอะ การไอการจาม การกระแอมต่างๆ รักษาเหลือเกิน ก๊อกก๊อกแก๊งแก๊งปองปองแปงแปงไม่ได้ เงียบ เหมือนไม่มีคน ทางวัดเงียบ จริงๆ แม้แต่ต้องการจะตัดไม้ชำระ แค่เอาเลื่อยถูนะครับ ไม่มีเสียงดังมากมาย ต้องหลบให้พ้นจากรัศมีของเสียง หมู่คณะจะได้รับความสงบ เพราะมันบำเพ็ญกันทั้งวัน แล้วก็พาเรียบร้อยซะก่อน ใส่สบง หรืออาจจะใส่ผ้าอาบน้ำ ผ้าอาบน้ำนี่แหละ รับสารพัดประโยชน์ บางทีก็เอาเข่งไปใส่ เอากระบุง หรือตะกร้าไปใส่ เสร็จแล้วมาเดินจงกรม พอได้เวลานั่งเหลาไม่มีเสียง นั่งคอยเหลาจับจับ จะเอาวันละเท่าไหร่ เนี่ย หลวงปู่หานกับผมนี่ นั่งตีคู่กันตลอด มักจะปรึกษากับเรา จะเอาเท่าไหร่วันนี้ องค์ละร้อยนะ องค์ละร้อยละกัน เสร็จแล้วก็เก็บ เป็นอันว่าขี้ตอกไม่มีหล่นแม้แต่เส้นหนึ่ง ไม่มี ต้องห่อไปเท เสร็จแล้วก็เดินจงกรมต่อ ทำอย่างอื่นต่อ จะเอาไม้จิ้มฟัน ก็ต้องมาคุยกันว่า จะเอาเท่าไหร่วันนี้ ร้อยหนึ่งนะ ร้อยหนึ่งเอา ครบร้อยอยู่ เดินจงกรมนั่งสมาธิต่อ และในระหว่างทำงาน จะไปคุยกันก็ไม่ได้ เงียบเงียบครับ เรามีความจำเป็นจะบอกเล่าเก้าสิบอะไรกันเนี่ย เราจะไปคุยกันบุ้งบังบุ้งบังไม่ได้ อย่างมากก็หาหูกระซิบเท่านั้นเอง ได้แค่กระซิบเท่านั้น โอ้โห ไม่ใช่เบานะ สมัยกระโน้น วินัยนะ อย่างว่าด้วยว่าภิกษุเข้าไปในห้องน้ำออกมา ปรากฏว่าน้ำสกปรก ต้องการจะยกตุ่มน้ำลงไปเทใส่ในสถานที่ควร ไม่มีความสามารถเอาไปโดยลำพังตนเองได้ ในเมื่อพวกเราเหลียวมา หรือมองมา กวักมือเอา แต่จะตะโกนเรียก เฮ้ยเฮ้ยมาช่วยกันหามตุ่ม ถ้าภิกษุใดตะโกน เป็นอาบัติทุกคำ นี่แหละ อันนี้ไม่เบานะ ไม่เบาทีเดียว เพราะฉะนั้น การรักษาความสงบพอสมควร ถ้าจะว่าตามหลักการปฏิบัติ ดูวินัยเถอะ เดี๋ยวอ่านไปเรื่อยๆ อ่านไปเรื่อยๆ ฟังกันไปเรื่อยๆ ละเอียดละออ ศาสนาพุทธของเราเต็มไปด้วยระเบียบ ระเบียบทุกอย่างต้องมีระเบียบรัดกุมไปหมด อะไรที่ไม่มีระเบียบรัดกุมนั้น อันนั้นไม่ได้ใช้เลย แม้แต่การสูบบุหรี่ การฉันหมาก การปฏิบัติกับหมาก การปฏิบัติกับบุหรี่ไม่มี อันนั้นแปลว่า ไม่ใช้เลย ไม่มีเลยในครั้งพุทธกาล เพราะจึงไม่มีระเบียบเข้ามาเกี่ยวข้อง อะไรที่มีระเบียบเข้ามาเกี่ยวข้องอันนั้นแหละ มีอยู่ใช้อยู่ เป็นอยู่ ทุกอย่างนี่โอ้โห ดูเถอะ ฟังไปเรื่อยๆ เรื่องวินัยฟังไปเรื่อยๆ จะรู้ว่าศาสนาพุทธของเรา มีระเบียบรัดกุม คุมหมดทุกกิริยาอาการ ให้พระภิกษุสามเณรมีความเป็นอยู่ด้วยความสม่ำเสมอกัน จนกระทั่งการเดิน การลุกการเหินมองซ้ายแลขวา การพูดการจาทุกกิริยาอาการนั้น น่าดู แถมยังไม่พอ การพูดการคุยกันเนี่ย หนัก มีเสียงอยู่องค์เดียว หรืออาจารย์เท่านั้น นอกนั้นมีปากแทบจะไม่ต้องพูดอะไรกัน มีเสียงอยู่องค์เดียวแค่อาจารย์ เหมือนไก่ป่าขัน นึกว่าเสียงมีตัวเดียว ไปดูเถอะ เป็นฝูงเลย ไก่ป่าเยอะ แต่ไก่บ้านล่ะ เสียงขันละงมไปหมด ไก่ตัวเมียมันก็ขัน ตบปีก ขันไม่ได้เป็นเสียงเหมือนตัวผู้ มันก็ขัน ตัวเล็กตัวน้อยขันเป็น ขันด้วยกัน ขันไม่เป็นเสียงไม่เป็นภาษาก็ขัน ขันมันทางนั้น จนกระทั่งตัวที่ขันดี ออกเสียงชัดเจน เรียกว่าไก่ขันมี แถมร้องแจ๊กแจ๊กจักจากทั้งนั้น เอาด้วยกัน เสียงระงมนึกว่ามันจะเป็นแสนสองแสนตัว ที่ไหนไปถึงได้ เก้าตัวสิบตัว แตกต่างจากไก่ป่า ไก่ป่าตัวเมียไม่มีขันเด็ดขาด ไก่บ้านตัวเมียก็ขัน ตัวผู้ก็ขัน ตัวเล็กตัวน้อยขันหมด แต่ไก่ป่าไม่ ขันอยู่ตัวเดียว แก๊กแก๊กแก๊ก ตัวเมียไม่มีโอกาสขัน ตัวเล็กตัวน้อยไม่มีโอกาสขัน ขันอยู่ตัวเดียวเท่านั้น ฉันใด พระป่านี้มีเสียงอยู่แค่ครูบาอาจารย์ ซึ่งจะบอกเล่ากล่าวสิบแนะนำพวกเรา ผู้อื่นจะไปหากัน จะไปอะไรกัน สเพเหระนั้น ไม่มีหรอก สมัยก่อนโน่น โอ้โห เดินกันไปไม่รู้กี่สิบหรอกครับ ไม่มีเสียง เงียบ ไม่ได้คุยกันขโมงโฉงเฉง ไม่ได้มีอะไรหรอก เงียบ คิดดูจะคุยกันเนี่ย หลวงปู่หานี่ หลวงปู่อำพันธ์นี่ หลวงปู่หานี่เคยเกี่ยวข้องกับหลวงปู่มั่น เคยร่วมกัน เคยเกี่ยวข้อง ถามดูกันแล้วกันครับ จะไปคุยกันนี่ไม่มี กระซิบ กระซิบกันใส่หูแล้วก็แล้วกันไป จะไปคุยกันขโมงเขม็ง นอกจากวันนี้เป็นวันสำคัญ เราจะคุยกันเกี่ยวกับธรรมะ เวลานี้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับธรรมะบ้าง จะคุยกัน เราต้องหลบไปในมุมสงบ ไม่ให้เสียงกระทบกระเทือนผู้อื่น มานั่งวิจัยกัน ในลัทธิข้อปฏิบัติอันที่ถูกต้อง และเพื่อเป็นการชักชวนกันปฏิบัติ แต่ว่าไม่ให้กระทบกระเทือนผู้อื่น ต้องหามุมสงบ หรือเข้าป่าช้าอย่างนี้เป็นต้น อันนี้คือหลักการปฏิบัติมาในสมัยก่อน ตกมาในสมัยนี้ กรรมฐานมันชักจะแปรปรวนหรือเปลี่ยนไป รูปร่างของกรรมฐานผิดรูปผิดร่างไปหมด มันไม่เหมือนครั้งสมัยกระโน้น ฉะนั้นอยากให้พวกเราเนี่ยรักษาระเบียบกรรมฐานให้ยืนยงคงอยู่บ้าง อย่าไปปล่อยกันให้มากนักเลย เวลานี้มันชักจะหมดแล้ว ครูบาอาจารย์ผู้เป็นพ่อกรรมฐานทั้งหลายเหล่านั้น ชักจะเสื่อมโทรมเนื่องจากไปนอนบ้านคนโน้น ไปหานอนบ้านคนนี้ ไปหาคุยบ้านนั้น ไปหาคุยบ้านนี้ ไม่เข้าวัดเข้าวาแล้ว เดี๋ยวนี้ สมัยก่อนเข้าป่า เดี๋ยวนี้เข้าบ้าน กรรมฐานไปหานอนตามบ้านคน เสือมันชอบอยู่ในป่า เข้ามาหานอนในบ้านคน หมดความศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีใครกลัวแล้ว เดี๋ยวนี้ ไปหานอนตามบ้านเขา ไปแต่ละบ้านอันนี้ ห้องนี้ ขององค์นี้ห้องนั้น ขององค์นั้น ฟังแล้วมันเศร้าสลด เวลานี้มันเสื่อมสุดอย่างดูไม่ได้ เพราะฉะนั้น พวกเราควรพากันรักษา และก็ระเบียบธรรมเนียมอะไรต่างๆ ควรยืนหยัดกันให้เข้มแข็ง อย่าประมาท ผมขออาราธนานิมนต์ ขอให้สมบัติอันนี้คงอยู่ เพื่อกุลบุตรกุลธิดา ลูกเหลนหลานได้ดูบ้าง อย่าให้มันหมดเลยทีเดียว พวกเราพยายามแข่งขันกัน รักษาไว้ ตลอดการฉัน ฉันในบาตรก็ฉันในบาตรกัน มื้อเดียวก็มื้อเดียวจริงๆ เอาให้มันจริงจังดูสิ ให้มันหลงเหลืออยู่บ้าง กุลบุตรกุลธิดา ลูกเหลนหลาน เขาจะได้ดู ธรรมเนียมของพระตั้งแต่สมัยพุทธกาล ท่านดำเนินยังไง ถึงแม้ของเราไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดี ดีกว่าไม่มีอะไรติดเลย ควรพยายามกัน อันนี้ผมขออาราธนานิมนต์ครับ ขอยุติไว้เพียงเท่านี้